ที่รัก คุณต้องลงทุนถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันอยากพิสูจน์ให้ทุกคนในบริษัทได้เห็นว่าฉันเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ ฉันเป็นถึงคู่หมั้นของคุณนะคะ เรื่องแค่นี้ทำไมจะทำไม่ได้
ถ้าคุณตัดสินใจแล้ว ผมก็ไม่ว่าอะไรคุณหรอก
อีกอย่าง ถ้าคุณเจอฉันอยู่ในบริษัท ห้ามเรียกฉันว่าที่รักนะ
ได้สิครับที่รัก
ฉันไปก่อนนะ
สู้ๆนะครับที่รัก
นี่จะเป็นงานที่ต้อง present
สวัสดีค่ะ กิ๊ก กิ๊กใช่ไหม นี่เธอก็ทำงานที่นี่เหรอ
แพมม.6/1ใช่ไหม
ใช่ แกจำฉันได้ด้วยเหรอ ดีใจจังที่ได้เจอเพื่อน
เธอก็เรียนเก่งมาตลอดนี่ แต่ไม่นึกเลยนะ ว่าต้องมาเป็นลูกน้องฉัน
หมายความว่ายังไงเหรอ
ก็หมายความว่าฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ยังไงล่ะ อ๋อ ที่แท้ก็เป็นพนักงานใหม่ที่สาขาใหญ่ส่งมานี่เอง ดีเลย งานแรกของเธอ ฉันจะให้เธอไปส่งเอกสารที่บริษัท SW อุ๊ย โทษทีนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ถ้าเอกสารของลูกค้าเสียหาย เธอต้องรับผิดชอบ
ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ล่ะกิ๊ก เราเป็นเพื่อนกันนะ
เรามันก็แค่อดีตเพื่อนเท่านั้นแหละ ตอนนี้ฉันเป็นหัวหน้าเธอ อย่ามาเรียกฉันห้วนๆอีกนะ ฉันไม่ชอบ เธอต้องเรียกฉันว่า คุณกิ๊ก เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจก็เชิญค่ะ คุณหยง ช่วยจัดการยายแพม เอาให้มันลาออกไปเลยนะ
ได้เลยค่ะผู้จัดการ
ทุกคนหยุดทำงานก่อน มีโปรเจกต์ด่วนเข้ามา ฉันอยากให้พวกเธอทำมาส่งฉันภายใน1 อาทิตย์ ถ้าโปรเจกต์ของใครผ่านจะมีรางวัลจากท่านประธานให้ โปรเจกต์นี้สำคัญมาก อย่าให้พลาดล่ะ
เสร็จสักที
ลบให้หมด อย่าให้เหลือ เรียบร้อย
นี่แพม งานที่ลูกค้าสั่งเสร็จหรือยัง ฉันจะเอาไปตรวจก่อน present พรุ่งนี้
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันส่งให้ดูนะคะ หายไปไหน หายไปได้ยังไง โปรเจกต์ทำเสร็จแล้วนะคะ แต่อยู่ดีๆมันก็หายไป
อะไรกัน งานจะ present พรุ่งนี้อยู่แล้ว มันจะหายไปได้ยังไง เธอไม่ต้องมาโกหก ถ้างานนี้พลาดเนี่ย ฉันจะแจ้งสาขาใหญ่ให้ไล่เธอออก
ผู้จัดการคะ อันนี้เป็นโปรเจกต์ของฉันค่ะ
ดีมาก ดูหยงเป็นตัวอย่างนะ
ทำไงดี งานทำมาตั้งหลายวัน อยู่ดีๆหายไปได้ยังไง ไม่ได้แล้ว ฉันต้องสู้ ต้องพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าฉันเหมาะสมกับตำแหน่งนี้
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับ
ขอโทษที่มาช้าค่ะ
ถ้าทุกคนมาครบแล้วคุณหยงเริ่มได้เลยครับ
ยังไงคุณเจชอบหลังไหนก็บอกได้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณเจ คุณหยงตั้งใจทำโปรเจกต์นี้มากเลยนะคะ
นี่พวกคุณทำงานกันยังไงเนี่ย แบบมันผิดไปหมด ไม่ตรงตามที่ผมสั่งเลยสักอย่าง ถ้าทำได้แค่นี้เนี่ย ผมจ้างบริษัทอื่นทำก็ได้นะครับ
คุณเจครับใจเย็นก่อนนะครับ คุณกิ๊กครับ คุณมีแบบอื่นมานำเสนอคุณเจอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
มีค่ะ
งั้นคุณแพมช่วยนำเสนอให้คุณเจหน่อยนะครับ คุณเจครับ ผมรบกวนคุณเจช่วยฟัง present ของคุณแพมหน่อยนะครับ
ก็ได้ครับ
เชิญนั่งก่อนครับ
กันเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คุณเจลองเลือกดูนะคะว่าสนใจแบบไหน
ดีมากเลยครับ ตรงตามที่ผมคิดไว้ทุกอย่าง คุณเติ้ลครับ ผมเอาตามนี้เลยครับ
ได้เลยครับคุณเจ งั้นเดี๋ยวผมร่างสัญญาให้แล้วผมส่งไปให้นะครับ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีมีธุระต่อ
เดี๋ยวผมไปส่งครับ
เป็นไปได้ยังไง ฉันบอกให้หยงลบโปรเจกต์ของเธอหมดแล้ว
ที่งานของฉันหายไป ก็เป็นฝีมือของคุณนั่นเอง ฉันอดหลับอดนอนตั้งใจทำงานนี้ขึ้นมาใหม่ภายในคืนเดียว
อย่างเธอเนี่ยนะทำเสร็จภายในคืนเดียว
เพราะคู่หมั้นของผมเก่งไงครับ
คู่มั่น
ใช่ครับ แพมก็คือคู่หมั้นของผม แล้วอีกอย่างสิ้นปีนี้เราก็จะแต่งงานกัน และเขาก็จะเข้ามาบริหารงานที่นี่กับผม
ที่ฉันปลอมตัวเข้ามาทำงาน ฉันแค่อยากพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็น ว่าฉันเหมาะสมที่จะเข้ามาบริหารงานที่นี่
แพม ฉันขอโทษนะ เห็นแกว่าเราเป็นเพื่อนกัน แกยกโทษให้ฉันได้ไหม ฉันไม่รู้จริงๆว่าแกเป็นคู่หมั้นของท่านประธาน ท่านประธานคะ ยกโทษให้ฉันด้วยนะคะ
ผมคงยกโทษให้พวกคุณไม่ได้หรอกครับ เพราะพวกคุณทั้งสองคนเกือบทำผมเสียโปรเจกต์หลายสิบล้าน แล้วอีกอย่าง พวกคุณทั้งสองคนก็ยังมารังแกคู่หมั้นของผม เรื่องนี้ผมยอมไม่ได้ครับ ผมไล่พวกคุณทั้งสองคนออก เชิญครับ คู่หมั้นของผมนี่เก่งจริงๆเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก็ฉันมีแฟนเป็นประธานบริษัทนี่นา ก็ต้องเก่งให้ได้อย่างคุณสิ